ไปดูเรื่องของความคืบหน้าคดีเว็บพนันออนไลน์กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยจเรตำรวจแห่งชาติได้เชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายชื่อ สิบหก ตำรวจที่นายอัจฉริยะเนี่ยเคยไปร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับว่าคือตำรวจทั้ง สิบหก นายนี้เนี่ยมีความไปข้องเกี่ยว
ค่ะ
แล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีนายพลจอจานรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับส่วนคดีมาเก๊า แปดแปดแปด หลังจากที่ตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก เจ็ด คนนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยรายชื่อผู้ต้องหาอีก สาม คน ซึ่งทำหน้าที่ทางด้านการเงิน คาดว่าตอนนี้ยังกบดานอยู่ในประเทศไทยครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอทนะครับ ได้สั่งการให้ชุดทำงานเร่งติดตามจับกุมนายณัฐกรแขกเมฆอายุ สามสิบเอ็ด ปี นางสาวธนัฐถาแสนสุขอายุ สามสิบเก้า ปี นายวัลลภกาญจนประภากุลอายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่ง สาม คนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหา สาม ใน เจ็ด คนที่ออกหมายจับก่อนหน้านี้นะครับ โดยเชื่อว่าทั้ง สาม คนยังคงกบดานอยู่ในประเทศ มีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า แปดแปดแปด ทำหน้าที่ทางด้านการเงิน แล้วก็เป็นบัญชีม้าระดับสำคัญนะครับ สำหรับพฤติกรรมของทั้ง เจ็ด ผู้ต้องหาที่ออกหมายจับกันไปนะครับ จะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลระบบการเงิน คอยจัดหาบัญชีทั้งบัญชีม้าอะไรก็ว่ากันไป จากนั้นจะนำเงินจากการทำเว็บพนันออนไลน์ ไปเข้ากระบวนการฟอกเงินเพื่อแปลงทรัพย์สินนะครับ โดยพบว่ามีการนำเงินสดจำนวนมากไปฟอกเงินผ่านธุรกิจเต็นท์รถหรูแห่งหนึ่งในแถบภาคอีสาน ซึ่งมีนายณัฐกรแขกเมฆเป็นเจ้าของ แล้วก็นำไปฟอกเงินผ่านการลงทุนด้านอื่นๆด้วย อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้คณะทำงานสืบสวนสอบสวนคดีมาเก๊า แปดแปดแปด เตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกนายปิ๊ก ซึ่งเป็นคนสนิทของนายบิ๊ก เป็นน้องชายของเบนซ์เดมอนนะครับ มาสอบปากคำ
ค่ะ
หลังจากที่ไปพบความเชื่อมโยงว่านายปิ๊กคนนี้เนี่ยเป็นคนกลางในการประสานทำเพลงโฆษณาโปรโมทเว็บพนัน คาดว่าจะสามารถออกหมายเรียกได้เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ต้องหาอีก สี่ คนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวร หรือว่านายบิ๊ก นางสาวภูลดาลือชาธรรม ซึ่งเป็นแฟนของนายบิ๊กนะครับ ตอนนี้เนี่ยหนีออกไปต่างประเทศแล้ว คือไปตั้งแต่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ภายหลังจากที่ดิวอริสราทองบริสุทธิ์ดาราสาวเนี่ยได้มีการโพสต์แฉเรื่องราวดังกล่าวได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองก็ออกนอกประเทศเลยนะครับ อีก สอง คนนะครับคือนางสาวสิริลักษณ์เอี่ยมใหญ่อายุ ยี่สิบห้า ปี นายสมสิทธิ์ถนอมวัฒน์อายุ สามสิบ ปี ซึ่งตอนนี้มีข้อมูลว่าได้หลบหนีผ่านทางชายแดนเพื่อนบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันนะครับ ทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็เข้าพบกับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาตินะครับโดยนายอัจฉริยะเนี่ยพูดคุยกับทางพลตำรวจเอกวิษณุประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก่อนจะออกมาเปิดเผยนะครับว่าได้มีการสอบถามถึงกรณีสารวัตรสัวซึ่งทางจเรตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับว่ามีปัญหาพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์จริงโดยในสัปดาห์หน้าเนี่ยจเรตำรวจจะยื่นสำนวนให้กับผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ หากจะได้ผลการพิจารณาออกมาเป็นอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบในภายหลัง ส่วนอีกกรณีหนึ่งซึ่งพูดถึงนายพลจอจานเนี่ยนะครับทราบเพียงแต่ว่าทางจเรตำรวจจะเรียกนายพลจอจานท่านนี้เนี่ยมาให้ข้อมูลในวันที่ แปด มีนาคมนี้ครับก็ยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับว่า
ค่ะก็ตามกันต่อ ใช่ค่ะ
นายพลจอจานคนนี้เนี่ยเป็นใครแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือไม่นะครับ
อืม ใช่ค่ะ